สวัสดีครับ ผมร้านเอกลักษณ์ซาวด์นะครับ วันนี้นะครับมารีวิวนะครับชุด งานซาวด์แผงประตูนะครับรถลูกค้านะครับมา ต่อเติมต่อนะครับ มาต้องมาครับ ชุดประตูนะครับก็จะเป็นลำโพง MOLATA นะครับ รุ่นเล็กปราบเซียนทั้งหมดนะครับ เป็นรุ่น 8 นิ้ว แล้วก็ 6.5 นิ้ว 2 ดอกนะครับ tweeter จะเป็น 2 รุ่นครับ tweeter เป็นรุ่นแหลมนีโอ แหลมนีโอ 2 ดอกนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นแหลมจานตัวแม่เหล็กหนา 15 มิล ตัวนี้เป็นลูกค้าออกแบบเองนะครับ พร้อมไฟ step ครับนิดๆหน่อยๆดูด้านในครับด้านใน ส่วนชุดด้านในครับ เคยรีวิวไว้อยู่นะครับ ด้านล่างครับตัวนี้ก็จะเป็นขับเบสนะครับเป็น Worldtech ครับ ส่วนแกมอีกตัวครับก็จะซ่อนไว้ใต้เบาะเหมือนกันครับ แต่ว่าก็ทำไม้รองนะครับ เอกลักษณ์ซาวด์นะครับ รุ่นD1990 4FD ครับผมเป็น class D นะครับ เอาไว้ขับ เสียงกลางที่ประตูนะครับ ส่วนอีกตัวนะครับ ก็จะซ่อนไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ class AB ครับ4 Channel เอาไว้ขับแหลมอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมก็เป็นชุดลิงก์นะครับ เอาไว้สำหรับลิงก์เพลงรถนะครับ ต่อกัน2คันนะครับ ชุดเครื่องเล่นครับ ก็เป็นชุดเดิมที่ว่าเคยติดตั้งไปแล้วนะครับ เป็น front mirror link ครับปรับเปลี่ยน7 band นะครับ
Bilang mama mama kita siap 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 kasih bilang mama mama kasih siap kasih mau minta restu biar jadi mantu mau minta restu. Bilang mama mama kasih siap kasih mau minta restu. Bilang mama mama kita siap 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 mau minta restu.
ติดต่อไปที่เพจร้านนะครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างของ YouTube นะครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อครับ 095 ครับ 445 2523 นะครับ ก็ถ้าไงก็ขอขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ